เราไปดูข่าวที่มีผู้ชมขอมานะคะ ผู้ชมคนหนึ่งเขียนถามถึงเกี่ยวกับการผลิตแก๊สนีออน และบทบาทของจีนในเรื่องนี้ การที่รัสเซียรุกรานยูเครนทำให้ปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์หรือไมโครชิปทั่วโลกแย่ลงไปอีก ส่วนหนึ่งของการหยุดชะงักนั้นเกี่ยวข้องกับการผลิตส่วนประกอบหลักที่จำเป็นในการผลิตชิป นั่นคือแก๊สนีออน ก่อนการรุกราน ยูเครนผลิตแก๊สนีออนเกรดเซมิคอนดักเตอร์ประมาณร้อยละห้าสิบของทั้งโลก ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนมากกว่าร้อยละเก้าสิบของนีออนที่ผู้ผลิตชิปในอเมริกาใช้ แก๊สนี้สำคัญมากสำหรับเลเซอร์ที่ใช้ผลิตชิป ข้อมูลจากนักวิจัยตลาดของเท็กซัสระบุว่าการใช้นีออนทั่วโลกสำหรับการผลิตชิปสูงถึงเกือบ หกร้อย ตันในปีที่แล้ว แต่ซัพพลายเออร์นีออนผู้นำสองรายของยูเครนได้หยุดการดำเนินการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ด้วยเหตุนี้โลกจะพึ่งพาซัพพลายเออร์รายใหญ่อีกสองรายของโลกมากขึ้น นั่นคือรัสเซียและจีน ผู้จัดการทั่วไปของฉางโจว นักซินสเปเชียลแก๊สบอกกับสำนักข่าว South China Morning Post ว่าส่วนแบ่งนีออนทั่วโลกของจีนอาจเพิ่มขึ้นจากร้อยละสามสิบเป็นร้อยละห้าสิบมีบริษัทอื่นเริ่มผลิตนีออนได้เอง แต่ริชาร์ด บาร์เนตประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของ Supply Flame กล่าวว่าจะต้องใช้เวลาตั้งแต่ เก้า เดือนถึง สอง ปีเพื่อให้ดำเนินการได้ ยิ่งไปกว่านั้น แองเจโลซิโน นักวิเคราะห์อุตสาหกรรมอาวุโสของ ซี เอฟ อาร์ เอ กล่าวว่าบริษัทต่างๆอาจไม่เต็มใจที่จะลงทุนในกระบวนการนั้น หากมองว่าวิกฤตอุปทานเป็นเพียงเรื่องชั่วคราว